ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Douluo Dalu สับประยุทธ์วิญญาจารย์กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเล่นตัวละครบักตัวละครระดับ R ยี่เทียนเหิง วิญญาณยุทธมังกรฟ้าทรราช ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเอง ร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Tower of Fantasy Genshin Impact Ragnarok X Next Generation Ni no Kuni Cross Worlds และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าอยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้าง ก็สามารถ add ไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ หลายๆคนคงรู้แล้วนะครับว่าณตอนนี้ตัวละครนี้ติดบั๊กอยู่ คือ skill มันก็จะเวอร์วังอลังการแรงกว่าตัวละครอื่นๆ มากมายอย่างเห็นได้ชัด แรงเกิน ก็เลยใน part นี้จะหยิบจับเอามาเล่นหน่อยดูแล้วกันนะครับ วงแหวนวิญญาณยุทธที่เลือกใช้งาน ก็จะใส่เป็น 2 2 1 2 นะครับ หรือว่าจะใส่เป็น 2 2 1 1 ก็ได้ skill ว่าแรงแล้วใช่ไหมเจอเผาระเบิด 24 ดาวเข้าไปอีก คือโดยพื้นฐานนะครับที่เราจะใช้ skill หลักๆ ก็จะเป็น skill นี้เลย skill วิญญาณแรก ก็จะทำ damage 362%ของพลังโจมตีใส่ศัตรูทั้งหมด critical ทุก 10%ของตนจะอัปเกรด damage ให้ skill นี้ 5%นะครับ ซึ่งตอนนี้ใส่ 80,000 ปีก็จะได้ผลของ 50,000 ปีเป็น 20%แล้วก็ในส่วนของทีมที่เราจะใช้ PP ก็จะเป็นทีมนี้นะครับ นิ่งหลงหลงเอามาเป็นตัว sup มอบ turn กะมาเร่ง turn ให้เพื่อนใส่เป็นวงแหวนแสนปี1วง วงแหวนวิญญาณที่5เนี่ยใส่เป็นเตาดำบุกค่าย อันนี้ก็จะทำให้ฝั่งเราเนี่ยทำ damage ได้แรงมากขึ้นอีกนะครับสำหรับ turn 1และ turn 2ตัวสายควบคุมใช้เป็นถังซานย่าใส่วงแหวนเป็น 1212 แบบปกติ และตัว sup อีก 2 ตัว sup ออสการ์ใส่เป็น 1121 sup อีกตัวหนึ่งไปเฉินเซียงขาดไม่ได้เลย ใช้เป็น 2121 หรือจะใส่เป็น 2122 ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับตัวละครทำ damage สายโจมตีว่องไวเราก็ใช้เป็นนี่เลยครับผม ถังเฉินแหมตอนนี้ 2 ดาวแดงเองนะครับก็หลังจากที่เราเกลือมานานใช่ไหมเปิดไม่ค่อยได้ แล้วผมยังไม่ได้ลงคลิปรีวิวด้วยนะครับ ผมใส่วงแหวนเป็น 1111 นะครับ ก็เป็นตัวละคร damage เอามาปิด แต่จริง damage อยู่ที่ตัวละคร R เนี่ยแหละ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราลองไปสู้กันดู คือก่อนหน้านี้ก็เล่นทีมแบบปกตินะครับ โดยไม่ใช่มังกร R เจอมังกร R บ่อยๆ เข้าก็ไม่ไหว ในเมื่อเราต่อต้านไม่ได้เราก็เข้าร่วมเลยแล้วกัน ถ้าเขาแก้สักหน่อยก็จะเล่นง่าย แต่นี่เขาไม่แก้นะครับ มันก็เลยเป็นปัญหาของเรา จืบ โอ้เขามีมังกร โดนสับไป โอ้โห โดนสับไปติดต้านทาน ฝั่งเขาโดนสับมาชิวเฉย
流转吧，七宝光华。
อ่ะ ควบคุมไปฮะ คุณปู่นกเหรอ ปู่นก ปู่นกแล้วไง เจอยี่เทียนเหิง ใส่ไป skill เดียว บึ้ม เหลือตัวเดียวครับ ลดแถบ turn ไป ตัวอะไรขี้โกงเกิน <laughs> ขี้โกงจัด ใช่ไหมเนี่ย ทั้งเฉิน5ดาวก็ยังสู้ไม่ได้อะมาต่อมานะครับ เดี๋ยวนี้5ดาวกันเต็ม โหดกันจัด โอ้รอบนี้เจอสุยปิงเอ๋อ buff หมูไปก่อน โดนลดด้วยอะ buff อีกทีนึง ลดสักแค่ไหนกันเชียว ลดสักแค่ไหนกันเชียว หลงหลง ส่งหลงหลงออกไปก่อน ผมสับซุยปิงเอ๋อแล้วกันนะ ชูโอ้โหต้านทาน ดวงขี้เกลือจัดเลย ดวงขี้เกลือเหรอ อือหือ ลด turn ถูกตัวด้วยซุยปิงเอ๋อ รอบนี้น่าจะมานะครับฝั่งเขานะ ทั้งต้านทานทั้งลดถูกตัว น่าจะเรียบ ดูซิตายเปล่า จึบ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  มึนด้วยโอ้โห นี่คือเอาทุกอย่าง มึนอย่างนี้แย่แล้วครับ นอให้ตัวบั๊กขนาดไหนก็แพ้ <laughs> ยื้อไปก็เท่านั้นนะดูจากทรงเอ้ยไม่ไหวรีบดีกว่า เฮ้ย อันนี้ใช้ตัวละคร SR สายโจมตี ดาวอย่างเยอะนะครับโจมตีด้วย ไม่ตายขาดนิดนึง
七宝真言
หลายกาดแสดงว่าทีมแปลกๆแล้วสินะ ส่งไปนอกโลกก่อน รถแท็บเดินไป บึ้ม ดีดถูกตัวบ่อยจัง นี่เขาได้เบิ้ล turn ด้วยสินะ
流转吧，七宝光华。
งั้นก็ตายไปซะ มังกรสายฟ้าทีเดียวหายยกทีมมาอีกแล้วสุยปิงเอ๋อถ้าเจอสุยปิงเอ๋อคู่กับปู่พิษเนี่ย อันนี้ค่อนข้างเดือดเอาเรื่องครับ
七宝真言，必胜！七宝绝域。
เล็งเธออีก โอ้โห เล็งแล้วก็โดนดีดอีก แย่แล้วเพื่อนๆไม่เข้ากลางโลกแล้วกัน ส่งไปก่อนส่งไปก่อน
七宝真言，必胜！
เหมือนเราจะคิดผิดปะเนี่ย ให้เขาได้เทิร์นนะครับ วางบ่อไฟสินะ ไปเฉินเซียงก็โยนให้มังกรฟ้า แล้วก็ skill ไปครับตีหมู่ มีโล่เยอะด้วยสิ โล่เยอะก็เท่านั้นอ๋อ ล้างสถานะไปทีนึง ส่งตัวไหนออกนอกโลกส่งตัวเนี้ยในประเทศไปก่อน ไม่ได้เลยรับ damage สูงขึ้น
七宝监狱。
เร่งแถบ turn มา จะให้ทางเฉินป่าสักหน่อยนะครับ มาสู้ใหม่ <laughs> เฉาเป่ยเฉาเป่ย ตายไปแล้ว มังกรฟ้าของเขาตายไปแล้ว นี่แหละเราได้รังแกคนอ่อนนะครับ แต่ถ้าเราสู้กับคนเก่งเราสู้ไม่ไหวเพราะพลังเนี่ยยังไม่ได้ full team นะ อันนี้เอามาลองเฉยๆมันก็เลยแค่7.6 ล้านนะครับ จริงๆมันสามารถทำได้มากกว่านี้
七宝真言，
เพราะทีมหลักอยู่9 ล้าน
七宝监狱。
ยัดไปอีก2ทีนะครับ ลดแท็บ turn ไปแล้วกัน บึบ แล้วก็โยนให้มังกรมา ผมโยนผิดหรือเปล่าเนี่ย ผมโยนผิดใช่ไหม ผมว่าผมโยนตัวนี้นะ ทำไมมังกรไม่มา งั้นเนรเทศไปก่อน เหมือนจะโยนผิดตัว <laughs> ตายไปซะ
抗拒火环。
โดดแถบ turn พอดีด้วยไปฉันเสียงขึ้นมา
李艳正在翱翔，
งานแย่ละ
流转吧，七宝风华。
ใส่ต้านทานสถานะด้วยครับ ไล่เราให้เต็มที่เอ้า อยู่ๆมังกรมึน มังกรมึนเฉย ก็ ไม่ต้องเล่นแล้วกันเนเทพอีกทีนึง
春燕北归。
มันโยนมังกรไม่มาครับเขาทำอะไรกับเราอ่ะ มีการโยนมังกรไม่มา ผมไม่ได้ดูผิดใช่ไหมหรือจะเป็นการจ้องมองของเซอร์หลง ไม่ได้เลยโหดเกิน เราค่อยๆฆ่าแล้วกัน เราต้องค่อยๆฆ่า อีกสักทีไหมอีกสักทีแล้วกัน
正在翱翔。
<laughs> ไม่ขึ้นจริงๆฮะโยน3 เทิร์น โอ้ ผมเพิ่งรู้ว่าเขามีตัวแก้ทางนะครับแบบนี้
流转吧，七宝风华。
งานยากแล้ว สลง
起风。
เกือบตาย ตาอสูรแล้วกัน คาก็จบแล้ว ต้องให้ถังเฉินแบก ไม่ได้เลยไม่ได้เลย โหดเกิน รอบนี้มาเจอกับทีมเมตาเก่านะครับ
七宝真言，
แต่ก็ยังเล่นได้อยู่
必胜！
มีคอมโบจูชิงด้วย
七宝之玉，
โดนไป2 buff ครับ เดี๋ยวเทสตัวไหนก่อน นี่ละกันฮะ ปูกระดูก ปูกระดูกเสร็จ
起风！
skill ไปเลยแล้วกัน มังกรไป มังกรผงาด
七宝真言，必胜！
มังกรผงาดก็ไม่เข้า พิษเยอะจัดไง มี stack แล้วก็พิษเยอะจัด boost damage ไม่ได้ ฆ่าตัวนี้ก่อน damage หนักใช่ไหม ใช่ไหม ตัวไหนอีก ส่งตัวไหนออกนอก เนเลเทสตัวนี้ไปแล้วกัน แล้วก็โยนมาฮะ ตัวตีหมู่
正在翱翔。
ใส่ skill ไปอีกทีนึง หายไปซะตัว damage พิษของตัวกูป๋อนี่ใช้ได้นะ เอาเรื่อง แต่ก็เท่านั้นฮะฆ่าจูชิงได้ไหม จูชิงใส่วงแหวนหายตัว ฆ่ากู่ลงแล้วกัน เอาเรื่อง ส่งออกนอกไปครับ
幽冥不体。
ไม่ต้องเล่น หิวแล้วหิวอีกเหรอ หิวใช่ไหม งั้นก็ตายไปซะ ตายไปซะ skill ดาบเดียว เฮ้ยโอ้โห skill โคตรแรง จูชิงก็เรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ย เราดันชะล่าใจปล่อยไป เตะมาเตะมา ค่อยๆคิวไปก่อนแล้วกันฮะ
流转吧，七宝风华，
โหเกือบตาย
七宝之护。
skill ของเขาจะตายมาทีนี้ บึ้ม แล้วก็ตายไปซะ ตาอสูร จูชิงยังโหดนะก็สำหรับ part นี้ประมาณนี้ดีกว่านะครับพาเพื่อนๆมาลองทดสอบ มังกรระดับ R มังกรฟ้านะ เป็นหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างโหดเลยถ้าใครไม่รู้จะปั้นตัวไหนนะครับลองไปปั้นตัวนี้กันดูได้บางจังหวะมันก็ไม่โกงถ้าเจอเทอมถึกเกินไปยิ่งถ้าเจอปู่พิษหน่อยนี่ก็เรียบร้อยนะครับทำอะไรไม่ได้เลย skill ไปก่อน ตายไหมเนี่ยรอบนี้ เจอไปมังกร พงาด เฮ้ย ปาดอีกทีไม่ตายไม่รู้จะว่าไงนะ หายไปซะ ได้จริงๆเลือดยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ